สวัสดีครับมื้อนี้ครับหลังจากเลิกงานกลับมาแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ หมูสไลด์นะครับจาก ไปซื้ออยู่ตลาดนะครับมามื้อนี้ก็เลยมาอย่างคิดอยากกินนะครับ ก็ได้หมูมานะครับได้หมูนะครับ นะครับก็มีผักขาดบ่ได้เลยครับนี่ครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับมะระขี้นกมื้อนี้ได้ดอกกระเจี๊ยบมานะครับเป็นหน่วยดอกกระเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวเพิ่ม นิดนึงก่อน นะครับ เดี๋ยวมาลองซิมเบิงนะครับ มาเป็นยังไง ครับ หลังจากมื้อนี้ก็ฝนตกนะครับมื้อนี้เพจงานกับเปียกก็สั่นนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเรามาลองซิมเบิงนะครับชิมก่อนนะครับ ครับ จิ้ม รสเด็ดเลยเลยครับมื้อนี้ นะครับ ครับใส่ไข่เล็กน้อย อืม แซ่บครับแซ่บ ไข่เยิ้มๆขาดไม่ได้ครับ ผมอำลำ บสาใจครับเดี๋ยว ใส่สองแผ่นเลย น้ำจิ้มสูตรเด็ด ไข่เล็กน้อย อืม ติดตามด้วยกันครับ